ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับแน่นอนนะครับยังคงยืนหนึ่งว่าเรื่องของอาหารไทยผมนะครับรู้สึกว่าหลากหลายที่สุดในโลก
ใช่
ต้องพูดกันแบบชัดเจนความรู้สึกของเราเราเดินทางกันมาเยอะ
ถูกต้อง
คุณนี่เพิ่งกลับมาจากนิคารากัวเป็นไงฮะที่โน่นอาหาร
เอา
เมนูไม่เท่าเรา
ไม่ต้องอะไรเอาเฉพาะคำหลังเลยก็ได้ครับกลัวล้วนๆเลยตอนนี้กลัวล้วนๆเลย
เอาจริงๆลองนึก
คุณณวัฒน์เป็นคนมีมารยาทมาก
ครับผม
เขาทำงานพิธีกรมีสี่คนเขาพูดชัดเจนมากว่าจากความรู้สึกของเขา แต่โดยความโดยความรู้สึกส่วนตัวด้วยเหมือนกันผมเห็นด้วยคุณณวัฒน์อย่างเต็มที่
ขอบคุณครับ
ว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆว่าอาหารไทยเราหลากหลายจริง
ใช่
เอาจริงๆนะเราพูดตรงๆ อย่างเช่นอ่ะอกไก่อย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นต่างประเทศก็จะแบบมีกริลบ้างมีทำเป็นนู่นเป็นนี่มันก็มีไม่กี่รสชาติแต่ของเราโอ้โห
ๆของเรานี่อกไก่เรามีทั้งอกซิลิโคนอกน้ำเกลือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อกไก่แบบนั้น
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไก่ผัดเปรี้ยวหวานไก่ผัดแคชชิวนัทไก่ผัดกะเพราไก่แกงแกงไก่แกงป่าแกงโอ้โห
ได้ได้เยอะ
โอ้ต้มยำไก่โอ้
ท่านเกิดมาในแผ่นดินที่ดีมากแล้วนะ
ใช่
ครับ
และเป็นแผ่นดินที่มีกินจริงๆ
ใช่
ไม่ต้องกักตุนนะครับ
ใช่
ไม่ต้องเลย ยังไงก็มีกิน
มีกิน
หนูหนูอยากหนูอยากถามพี่ๆ แล้วก็อยากถามคุณผู้ชมทั้งนิดหนึ่งว่า
ว่า
กว่าที่เราจะรู้มาว่าไอ้ต้นนี้มันกินได้
อืม
ต้นนี้กินไม่ได้หนูว่าบรรพบุรุษเราคงตายไปเยอะนะ
เออ
คือคือเอาไอ้ใบนี้มาเคี้ยว
เอาง่ายๆคุณไม่ต้องไปดูไกลไม่ต้องไปพูดงั้น
เคี้ยว
เดี๋ยวท่านผู้ชมว่านั่นเอาไปแค่ตระกูลคุณเห็นไหม
อ่า
ปู่คุณก็ตาย
ใช่ใช่
ย่าคุณก็ตาย
อาครับอาครับ
ปู่ย่าตายาย
พ่อล่ะ
ตายเพราะกินหมดเลย
ไม่ไม่
พ่อ
เนี่ยตายลูก
พ่อ
เออ
ไม่ใช่
พ่อพ่อพ่อแต่ไปนั่งลองกินอะไรที่คณา
ไม่ใช่พ่อในความที่รักลูก อยากให้ลูกได้กินแกงปลาไหล
อ๋อ
แล้วก็จะไปจับปลาไหล
ใช่ปรากฏว่า
ไปช็อตปลาไหล
ล้วงไปเจองูเห่ากัดหน้าผากฮะเรียบร้อยเลย
ตายตายต่อหน้าต่อตา
อ่า
ทำไมอ่ะ
เราพูดเรื่องจดหมายดีกว่า
โอเค
ถามทำไม
คนอะไร
ถามทำไม
คนอะไรเอาไฟฟ้าไปช็อตปลาไหล
ช็อตปลาไหลเออ
วันนี้ วันนี้ของก็จดหมาย
เออทำไม
ทำไมอ่ะ
จดหมายเพราะว่ามีประกาศแจ้งเตือนจากทางรายการครัวคุณต๋อย
มีอะไรอ่ะ
ถ้าท่านมีอาการดังต่อไปนี้
เอออันนี้สำคัญ
ไม่ต้องตกใจฟังให้ดีนะครับ อาการดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งคือทานอาหารน้อยลง
น้อยลง
น้อยลง
สองคืออาจจะมีอาการหลงหลงลืมลืม
อุ้ย
เฮ้ย
สามนอนไม่ค่อยหลับ
นี่เลย
สี่ผิวท่านอาจจะเหี่ยวย่น
นี่เลย
ห้าปัสสาวะบ่อย
นี่ไปเข้าห้องน้ำประจ
หกเวลาทำอะไรจะเคลื่อนไหวช้า
ำ
เจ็ดถ้าเป็นสุภาพบุรุษจะพุงโต
อืม
จำไม่ดีนะครับ ท่านไม่ได้เป็นโรคอะไร
อ่ะ
อ้าว
ท่านแก่
เออระวังนะ
เนี่ยมันเข้าเข้าทุกข้อเลยอะ
เออต้องดูต้องดูแลตัวเองดีๆนะการไม่ดูแลตัวเองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เลวร้ายที่สุดเลย
โอ้โห อืม
ครับ
แต่พูดถึงคำว่าดูแลขึ้นมามันมีหลายวิธีที่ดูแลอาหารการกินที่คุณณ
ใช่
ใช่
วัฒน์เพิ่งพูดไปถึงเมื่อสักครู่นี้ว่าของเราเด็ดดวงขนาดไหน
จริง
ครับ
อันนึงในโลกที่เราเด็ดดวงที่สุดเลยนะท่านผู้ชมนะคือน้ำตาล
ใช่
น้ำตาลในประเทศนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เรียกกันว่าน้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาล
น้ำตาล
ก็ตาม
พร้าว
มะพร้าวน้ำตาลโตนดอะไร
น้ำตาลอ้อย น้ำตาล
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 โตนด
โตนด
ทรายแดงก็ดีนะ
น้ำตาลปึก
น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลน้ำตาลเรานี่เด็ดดวงจริงๆนะท่านผู้ชมในโลกเลยนะ
ใช่
ใช่
ท่านไม่ได้ คือไม่ได้มาก้าวล่วงท่านนะครับ
เข้าใจฮะ
หมายความบางทีท่านไม่ได้เดินทางไปทั่วๆหรืออะไรไม่เห็นจริงท่านจะถ้าท่านไปจริงแล้วท่านจะรู้ว่า น้ำตาลเขาสู้เราไม่ได้
ใช่
ใช่
สู้ไม่ได้จริงแล้ววันนี้เรามีน้ำตาลเนี่ยแต่จะมาพูดถึงเรื่องน้ำตาลที่เหนือขึ้นไปอีก
สู้ไม่ได้เลย
ครับ
เขาเรียกว่าน้ำตาลเคี่ยว
ใช่
น้ำตาลเคี่ยวนั้นเป็นยังไงเชิญคุณณวัฒน์ครับ
มาเลยครับน้ำตาลเคี่ยวเนี่ยนะจริงๆอ๋อ
แต่ว่าถ้าคุณณวัฒน์เคี่ยวในอีกเรื่องนะครับ
แม่
ชอบวันนี้
คุณผู้ชมฮะมาฟังสาระทางนี้ดีกว่า
เออ
น้ำตาลเคี่ยวท่านผู้ชมเอออะไรเลยน้ำตาลเคี่ยวน้ำตาลเคี่ยวคือสูตรสำเร็จของการทำยำจะบอกท่านผู้ชมว่าถ้าคุณได้สูตรนี้ไปคุณทำมาแล้วเอาเก็บไว้คุณจะยำนะคุณใส่สองทัพพีที่เหลือคุณก็เก็บใส่ตู้เย็นได้
เออ น้ำยำ
อ่า
อ๋อ
เรามาดูส่วนผสมกันก่อนว่าผสมอะไรกันบ้างอันนี้เป็นสูตรมาตรฐานน้ำตาลเคี่ยวเพราะน้ำตาลเคี่ยวพูดง่ายๆเป็นเบสของยำนั่นเองอะ
ในน้ำตาลในน้ำตาล อ่าอ่า
ใช่
อ่าอ่าอ่า
ง่ายๆน้ำตาลมะพร้าวที่เน้นน้ำตาลมะพร้าวเพราะมันจะแบบอร่อยแบบไทยๆอย่างดีเอาสักครึ่งกิโลกรัมหรือห้าร้อยกรัมนั่นแหละ
ครับ
ง่ายๆต่อไปน้ำปลาสี่สิบห้ากรัมหรือประมาณหนึ่งทัพพีใหญ่ๆ
ครับ
นะน้ำมะนาวสี่สิบห้ากรัมเท่ากันเปรี้ยวเค็มนะหนึ่งทัพพีใหญ่ๆน้ำเปล่าหนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัมประมาณสามทัพพีและเกลือป่นสักครึ่งช้อนชาเท่านั้นนะครับ
นี่ นี่
นำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนำส่วนผสมทั้งหมดใส่ในหม้อตั้งไฟตอนแรกๆก็เคี่ยวใช้ไฟอ่อนๆไปก่อนนะถ้าใช้ไฟมากมายเดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนเคี่ยวแค่พอเดือดนะครับแล้วยกลงได้เลยหากเคี่ยวนานไปนะครับส่วนผสมจะใสไม่เป็นครีมข้นแบบนี้อ่ะคุณตักโชว์ความเป็นครีมข้นตักเฉยๆก่อนนะอย่าเพิ่งใส่มา
เออ เออ
หากวางน้ำตาลเคี่ยวไว้แล้วเกิดการแยกชั้นเป็นไปได้ครับให้คนน้ำตาลสักครู่นะวนไปวนมา
อ๋อ
จะกลับมาเหมือนเดิมครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
นะฮะ
ทำไงเรายำกัน
อ่ะทีนี้ถ้าคุณมีไอ้เจ้าน้ำยำเสร็จเรียบร้อยตามสูตรคุณจะยำอะไรก็เชิญนะครับวิธีการทำยำวันนี้
อ่า
ครับ
ใช้น้ำตาลเคี่ยวสองทัพพีคุณ
อ่าหนึ่งทัพพี
นี่
อย่าเยอะนะทัพพีทัพพีเล็กๆนิดนึงเพราะเนื่องจากวันนี้เราทัพพีใหญ่นะ
อ่า โอเค
อ่าโอเค
ฮะ
พี
นะฮะใส่ไส้กรอกนะฮะคุณอยากใส่อะไรก็ใส่ไปเอาจริงอันนี้มีไส้กรอกสี่ห้าชิ้น
นี่ใส่ไส้กรอก นี่
อ่า
หั่นเรียงแล้วก็ลวกให้เสร็จเรียบร้อยหมูยอทำความสะอาดแล้วก็ไปลวกให้เรียบร้อย
อ่า
นะฮะสักครึ่งแท่งก็พอไข่เค็มสักสี่ห้าลูกสี่ห้าฟองหรือถ้าคุณจะไม่ใส่ไข่เค็มอย่างเดียวคุณใส่ ไข่แดงแล้วก็ใส่เค็มไข่ขาวด้วยก็ได้แล้วแต่คุณ
อ๋อแล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบพริกขี้หนูสวนนะฮะ
นี่ทำไว้แล้ว
บดหยาบหรือไม่ก็คุณจะหั่น
บุบุไว้บุไว้อ่าอ่า
แล้วคุณจะหั่นก็ไม่ว่ากัน
อ่าอ่า
เผ็ดมากแล้วแต่คุณหอมแดงแขกหั่นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดสองสามหัวคุณอยากใส่อะไรก็ใส่ไปไม่จำเป็นต้องหมด
อืม
นะฮะผักชีฝรั่งสักสามสี่ใบ นะครับอ่า แล้วถ้าเกิดบางคนอยากได้กลิ่นมะนาวก็เอามะนาวฝานใส่ลงไปสัก สามสี่ ชิ้น
อ๋อไม่ต้องแล้วโอเค
แต่ถ้าไม่ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรคลุกเคล้าให้เข้ากันแต่แนะนำนะครับคุณเชฟโก้ครับ
นี่นี่นี่
ครับ
แนะนำว่าน้ำตาลเคี่ยวของเราจะออกหวานนิดนึง
อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำเนี่ยเพื่อให้ความสดชื่นคุณจะต้องเติมมะนาวสักประมาณ
เติมน้ำมะนาว
เห็นไหมล่ะ ต้องบอกแล้ว
สองช้อนชา
นี่นี่นี่ช้อนชาช้อน
นี่ฮะ
ช้อนชาช้อนชานะฮะสองช้อนชาในสูตรนี้
อ่า โอ้โหพอพอพอบางเบาหน่อยเดี๋ยวขี้เกียจแก้เปรี้ยวอีก
นะฮะสองช้อนชา พอพอแล้ว อันนี้สามารถปรับรสเองได้เช่นบางคนบอกว่าฉันชอบเปรี้ยวเยอะก็เพิ่มอีกนิดนึงบางคนชอบเผ็ดน้อยนะฮะน้องวินกินไม่ไหวพริกก็อย่าใส่มาเยอะ
อ่าอ่า อ่า โอเค
อันนี้ก็เป็นสูตรสำเร็จเรียบร้อย
เสร็จหรือยังเสร็จยังขอลองหน่อยขอลองหน่อยดิ
เรียบร้อยไม่ต้อง คิดดูสิไม่ต้องไม่ต้องชิมเลยอ่ะเพราะฝีมือเป๊ะมากวางเลยครับท่านประธานจะชิมฮะ
นี่
โอ้โหดูดีมากเลยอ่ะ
เออ
อืม
โก้นี่เป็นคนที่ทำอะไรก็อร่อยนะ
ใช่ใช่ใช่
จริงๆเลย
อ่า อ่า ก็ใช่ครับ
<laughs> ปฏิเสธบ้างก็ได้
เออก็ต้องปฏิเสธ
เฮ้ยแต่สวยแต่สวยแต่สวยเชิญฮะ
เออเออเนี่ย
หน้าตาดีหน้าตา
เชิญฮะ
เนี่
ดี
เชิญแหม
ยวางนี่เลยครับวางนี่เลยครับ
อยากวางให้มันสวยๆตรงนี้เลยนี่เชิญฮะ
อ๋อ นี่นี่ดูดิมันเนื้อมันดูนะ
เดี๋ยวผมขอชิมรสชาติคุณนิดนึง นะฮะเป็นยังไง
perfect perfect
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย เยี่ยมมาก
แต่ถ้าเป็นพี่ณวัฒน์ต้องใส่มะนาวนิดนึงนะ
ใช่มะนาวอีกนิดนึงหรือผมแนะน
perfect
อร่อย
ำผมแนะนำว่าไม่ต้องเค็มเพิ่มตือถ้าใครไม่ไหวจริงๆ
ผมเข้าใจแล้วทำไมโปรดิวเซอร์เล็กถึงมาขอลาออก
อ่า
ใช่จะไปทำอะไรฮะ
แกจะไปทำร้านอาหารแน่นอน
ขายยำขายยำ
แกจะเปิดร้านยำนี่เอง
โอ้โหอร่อยมาก
อร่อยอร่อย
ใช่
อร่อยจริง
และที่
โอ้ยหวานพอดีเลยอะ
ๆเออได้พอดีทุกอย่าง
และที่ และที่สำคัญนะครับคุณเก็บไว้ใช้ได้ นะฮะจนหมดโดยการเก็บไว้ข้างนอกนะฮะก็อายุน้อยหน่อยถ้าเก็บในตู้เย็นมันจะหนืดเวลาจะใช้คุณเอาออกมันก่อนเวลาสักเยอะๆนะครับแล้วเมื่อมันมันเป็นชั้นก็คนมันซา
เออ อืม
คุณก็ใช้ใหม่ได้ตลอดเวลา
อืมนี่เป็นความอร่อยนะความเด็ดเดี่ยวที่เรามาบอกท่านวันนี้ทำตามนี้นะอร่อยจริงๆนะครับ
อร่อยอร่อย
แม่ตุ๊กค่ะแม่ตุ๊กผ่านวัยทองมามีปัญหาอะไรบ้างคะ
มีปัญหามากเลยที่เป็นมากๆเลยก็คือร้อนวูบวาบวูบวาบแล้วก็นอนไม่หลับหนูคิดดูนะเวลากลางคืนตอนเรานอนเนี่ยมันจะมีความร้อนออกมาจากตัวเราหนูหัวนี่แฉะไปหมดทั้งหัวเลยนะ
อืม อืม
ตื่นมาก็ด้วยความที่แฉะของหัวแล้วก็หงุดหงิดนอนไม่หลับอ่ะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวพอเข้าไปนอนห่มผ้าห่มผ้าแป๊บนึงเอาต้องเอาออกอีกแล้วมันร้อนพอร้อนๆเอาหนาวอีกแล้วหนาวแล้วก็ห่มทั้งคืนเป็นแบบนี้ทรมานไหมมันไม่ได้นอนอ่ะแล้วพอตื่นเช้ามาก็หงุดหงิดเพราะว่าเรานอนพักผ่อนไม่พอตาโบแล้วไปทำงานทั้งวันก็หงุดหงิดใส่คนเขาเราไม่รู้ตัวเลยว่าเราขี้เหวี่ยงขี้วีนเพราะไอ้ตรงนี้
อืม แล้วแก้ปัญหายังไงได้บ้าง
ก็เจอคุณใหญ่คุณใหญ่เจ้าของซาโตมิเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังเราก็เออคุณใหญ่เขาเป็นคนน่าเชื่อถือได้แล้วก็ลองลองดูส่วนผสมมีสมุนไพรจีนตั้งหลายชนิดมากแล้วก็มีสมุนไพรจากประเทศอื่นๆด้วยมีสารสกัดจากทับทิมจากโกจิเบอรี่จากพริกไทยดำเยอะแยะมีตังกุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีออย
อ๋อ อืม อืม เยอะแยะมากมาย
มีฮาลาลมีบริษัทที่ผลิตที่ได้มาตรฐานเราก็เลยลองกินกินก็ง่ายๆเลยวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนเท่านั้นเองอาการวูบวาบนะกินไปยังไม่ทันจะหมดกล่องเลยหนูเอ้ยมันมหัศจรรย์จริงๆอาการร้อนวูบวาบมันดีขึ้นแล้วไม่ต้องเอาผ้าห่มผ้าผ้าห่มออกอย่างเงี้ยนอนหลับสบายตื่นเช้ามาก็ไม่หงุดหงิดยิ้มได้ทั้งวันอารมณ์ดีทั้งวันไม่วีนใครเลย
อืม หายเลย โอ้โห วันนี้มีราคาพิเศษโปรโมชั่นด้วย
โอ้แน่นอนค่ะนานๆๆมาทีนะคะปกติเนี่ยซาโตมิเนี่ยหนึ่งกล่องนั้นเราขาย
ค่ะ
เก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้เราไม่ขายเราขาย
ค่ะ
สี่ กล่อง ซึ่งปกติแล้ว สามพันแปดร้อย บาท จะขายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วเฉพาะครัวคุณต๋อยวันนี้นะคะ แถมฟรีนี่กาแฟคอลลาเจนอีก ห้า กล่อง ทั้งหมด เก้า ชิ้นเนี่ยนะคะ ราคาเต็มๆคือ หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ไม่ต้องจ่าย จ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรเลย ศูนย์สอง ศูนย์เก้าศูนย์ ห้าเก้าเก้าเก้า หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ code หน้าจอก็ได้ แล้วรับรองเอาของไปส่งถึงคุณก่อนแล้วค่อยจ่ายเงิน เก้า ชิ้นน่ะราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้น มันคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
สุดๆเลยค่ะ
สุดๆไหมคะใช่ค่ะ
ครัวคุณต๋อย